涙見たくないから叫び続けるよずっと。
โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Diver green Channel นะฮะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาทำการสอนทำปืนเล็กครับ ที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงครับ อาจจะมากกว่าปืนใหญ่ ใหญ่แบบโคตรๆเลย หมายถึง หมายถึงความรุนแรงนะฮะ อาจจะเยอะกว่าปืนใหญ่ก็ได้ นี่นะครับ วาง dispenser ให้มันได้รูปแบบนี้ นี่ครับ จากนั้นก็เอาขุดหลุมนะครับ แบบนี้ นี่ จะได้รูปแบบนี้ จากนั้นก็วางคอกวัวลงไปครับ แล้วก็ที่เหยียบลงไปบนคอกวัว จากนั้นก็เติมน้ำไปตรงนี้ครับ แจ้งเตือนครับ อือหือ เฮ้ย พลาดอะไรเนี่ย อ๋อ วางเกินดิ เกิดอะไรขึ้นวะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยว อ๋อ มือลั่น ขออภัยนะครับ นี่วางน้ำลงไปตรงกลาง จากนั้นก็เกี่ยวกับระบบข้างหลังครับ ก็นำ redstone ครับ redstone แล้วก็ไอ้นี่ออกมาเนี่ย ที่มันเป็นสองอันนะครับ แล้วก็ lever นะ lever แล้วก็วาง redstone ยาวมา แล้วก็ห่างไปด้วยนะครับ ช่องหนึ่ง เราก็ต้องใช้วงจรแบบกระพริบนะครับ เพื่อจะให้มันรุนแรง เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ผมข้ามขั้นตอนเกินไป เดี๋ยวทุกท่านไม่เข้าใจนะครับ เอาแหลก นี่ มันอาจจะแหลกบ้างนะครับ โทรศัพท์ผมก็นานแล้วครับ มีอายุการใช้งานโคตรนาน นี่ครับ วางปุ๊บ หันหน้าไปทางนี้ครับ แล้วก็ปุ๊บ แล้วก็หันหน้าไปทางนู้น วางทางนี้ครับ แล้วก็วางรอบเลย แล้วก็นี่รีเวอร์ลงไป กดสองครั้งนะครับ ตึกๆเอาครับ สองครั้ง จากนั้นก็เอา ที เอ็น ที วางใส่ทุบนะครับ สำหรับตอนนี้เราก็วาง ที เอ็น ที เข้าไปทั้งสี่อันเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็นำ redstone ครับ ก็นี่ขึ้นมายืนอยู่บนตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดย่อ เราจะฆ่าไอ้สองตัวนั้นนะครับ แต่ไม่รู้มันจะไปไกลถึงหรือเปล่า เพราะมันทำลายเป็นวงกว้างนะครับ ปึ๊บ วางนะครับ ดูดีๆ ต้องวางแบบรวดเร็วนะครับ นี่ โห ดูครับดู อันนี้ก็คือใช้ dispenser สองอัน สองอันล่างแล้วก็สองอันบนนะครับ ถ้าอยากให้มันแรงกว่านี้ก็ใส่สามอันล่าง สามอันบน ใส่สี่อันล่าง สี่อันบน ตามที่ใจคุณต้องการเลยครับ อือหือ แหลก เสียง นี่ครับ <laughs> ตายตัวเดียว เอา